Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจเฟรนไฮ และนี่คือรายการ SecondzCastGaming Hello สวัสดี อยู่ผมดีเจเฟรนไฮและนี่คือรายการ SecondzCastGaming นะครับ เหมือนข้างนอกจะอากาศไม่ค่อยดีนะฮะ ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้อันนี้เป็นหลุมปริศนาเดี๋ยวไว้บอกกัน ตอนนี้ยังไม่ทำ <laughs> ยังไม่มีงบนะฮะวันนี้เราไม่ได้มาทำอะไรเป็นพิเศษ แต่วันนี้เราจะมาลงดันเพิ่ม เนื่องจากเพชรอะเพชรผมมันจะหมดนะครับเนี่ย ผมไม่มี <laughs> ซ่อมของเนี่ยผมพังมาจิ๊บเหยโอ้โห อันนี้นี่ไม่น่าแลกสมุดมาตียังนานเนี่ย คราวนี้เราก็จะไปลงดันกันดีกว่าครับแต่เราจะไปตรงไหนดี ของที่ต้องเตรียมไปส่วนใหญ่ก็ สเปร์เหล็กไปเยอะเลยฮะ แล้วก็ของกินในระดับหนึ่งนะครับ แอปเปิลทองนี่เก็บไปบ้างก็ได้ อาหาร แล้วก็โต๊ะครับ แล้วก็หินไปขุดเอาได้ ที่พัวโอเคครับ ตอนนี้ของเราเรียบร้อยอุ๊ยแต่ฟาเรนฟี่ helmet นี่จะพังเลยฮะเดี๋ยวขุดทอง มาซ่อมกันไม่ไหว ไม่ไหวจะเคลียร์ครับจริงๆ โอเคแค่นี้เราก็พร้อมอู่ตัวสองแสงนะฮะแต่ตอนนี้เรานอนก่อนแล้วกันให้ฝนมันหยุด จะได้เดินทางแบบสดใสฮะ ตึ้ง บางคนถามเฮ้ยอะไรนี่เป็นความลับครับเดี๋ยวไว้บอกกันใน ภายภาคหน้านะครับจะได้มาสอนกันทำด้วยหลุมนี้ก็เช่นกันนะครับ เอาแบ็ค จากที่คาดเดี๋ยวเราไปดู map ก่อนวันนี้เราทำ map ใหม่มา map เริ่มเลย นี่ฮะ จากที่เราไปมาเนี่ยไอ้ตรงขุดตรงนี้ใช่ไหมประมาณเนี้ยเนี่ยเราน่าจะไปรอบประมาณนี้นะฮะ เพราะนั้นเราต้องเฉียงไปทางนี้ครับนี่ไอ้ทางพีระมิดเนี่ย เราลงปุ๊บไปทางนี้ โอเคครับ นี่เบื้องวางแผนเสร็จแล้วก็ออกเดินทางนะครับ ทิ้ง จะได้กลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ฮึบฮึบฮึบเดี๋ยวผมไปคราฟที่คุณเหล็กก่อนแล้วกัน <laughs> ผมจะลืมคราฟที่คุณเหล็กจริงๆด้วย มือที่ขุดเพชรเนี่ย คือถ้ายังหาเพชรไม่ได้ก็ยังไม่ใช้อีกนะแต่นี้ก็ยังพอซ่อมได้อยู่แต่ คืออยากซ่อมพวกชุดเพชรด้วยไงเอามาหมดเลยก็ได้ โอ้ยโอ้ยเหลือ ล้น ปึ๊บ สัก3อันกำลังดีฮะ ไม่ต้องทำเยอะหรอกครับทำเยอะไปก็ใช้ไม่หมด เราก็ได้หน้าตาเป็นแบบนี้ โอเค พานี้เราเจอเหล็กเราเดินข้ามไปหมดเลยครับทั้งเหล็กทั้ง เหล็กทั้งถ่านอะไรเอ้ยแต่ถ่านโอเคอยู่ ก็คือจะเดินแต่ข้ามเหล็กเลยกันไม่ได้ก็อาจจะขุดเล่นๆนะขำๆ <laughs> แล้วก็หนึ่งแล้วก็หาดันกันเลย คราวนี้จะทำให้เหมือนความรู้สึกเหมือนตอนเพิ่งเล่นครั้งแรกนะฮะ วิ่งเอ้ยวิ่งหาถ้ำโอ้รู้สึกฟินนะครับ คราวนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรก็นั่งรอ เหล็กอย่างเดียว <laughs> รวยแล้ว โหแบบแต่ว่าลำซ้ำมารวยเหล็กทำอะไรก็ได้ โยนของทิ้งกันว่าเล่นคาบล็อกเหล็ก <laughs> บล็อกเหล็กโยนเล่นเลยฮะเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะ ถ้าจำไม่ผิดผมเคยมาล่ามอนกับโตโต้แถวนี้อยู่นะครับ แต่ทำไมแคคตัสมันไม่โตวะครับ <laughs> มันเป็นหนึ่งช่องอยู่เนี่ย มีบางคนบอกพี่มีม้าไม่ใช่มาวะโง่ปะเนี่ย คือแบบ ก็รู้ๆอยู่นะว่าตายกลับเอาอะ <laughs> ก็ไม่อยากเสียม้าไปครับ แต่ความบางทีก็ไม่ตายก็ได้นะเดินเล่นแถวนั้นแหละ รอโตโต้เข้ามาก็ teleport หาโตโต้ครับจบ ไม่ตายกลับแต่ teleport กลับ เกลียดดี มันบางทีมันก็ไม่ได้อารมณ์ survival นะบางทีก็คิดว่าแบบ เฮ้ยหรือว่าจะไปเล่น hardcore mode เลยดีว่าแบบตายของเกมพังไปเลยแบบมันจะหลุดออกไปเลยฮะ ก็อู้น่าจะดีกว่าเดี๋ยว ไว้รอดูกันโปรเจกต์หน้าดีกว่าว่าจะมีแบบ Minecraft hardcore mode มาเล่นโชว์หรือเปล่า ตรงนี้ เราจะไปทางไหนดีครับ จากการคาดเดานี่ ตรงนี้เหมือนจะเคยมานะฮะเริ่มมันรู้สึกมันไม่แลกเลยครับ คือที่มาเนี่ยก็เดินเล่นไปเรื่อยนะฮะเดินเล่นหาของ ไอหาของไม่ได้ขุดหานะ เดินแบบหา biome ใหม่ๆอ่ะแบบหาพวก น้ำแข็งอะไรเงี้ยขุด silk touch กลับบ้านอ่ะ แล้วก็ หาพวกวิลเลจอู้ หาพวก villager นะ drop ของ อุ้ยอุ้ยแม่งตีติดไฟ โอ้รายการนะฮะ ตีติดไฟด้วย หาพวก villager ใช่ไหม villager กับ ไอ้ jungle temple หรือเปล่าถ้าเรียกไม่ถูกถ้าเรียกถูกนะ แล้วก็พีระมิดครับมันจะมีของ drop ตามกล่องเวลา พวกผมก็วิ่งรอบ map เลยฮะเพื่อหาแม่งอย่างเดียวฮะ แบบหาของไม่ต้องนั่งลงเหมือนตรงนั้นก็จะเจอหรือเปล่าไม่เจอฮะ มองผิดมองผิด มันแหลมๆเหมือนกันนะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย อ๋อตรงนี้ ตอนนี้เดินมั่วๆนะฮะไม่มีหลักการอะไรทั้งสิ้นแต่ตอนนี้น่าจะอยู่ biome desert นี่มันก็ desert อยู่แล้วแหละ อันนี้โลกเป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าที่มัน biome ใหญ่ๆอะเดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้ละลืม เป็นทำให้ biome มันใหญ่ๆอะครับ เดินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ตอนนี้เราถึงไหนแล้วเนี่ย ทำไมเดินไปไหนก็มีแต่ทะเลทรายครับ ทำไมทำอย่างนั้นนะครับ ฮะ รู้ไหมว่าผมเหนื่อยนะเดินมาตั้งไกล เพื่อออกหา dungeon ที่อู้ ตรงนี้น่าสนอยู่ฮะแต่ว่าแบบ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ฮะไม่ใช่สปาโอ้ อู้ spider นะฮะโอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็น ว้าวผมเจอของดีแล้วฮะ ตอนนี้นะฮะ ผมค้นพบแล้วฮะอาจจะเป็น spawner ของตัวอะไรสักอย่างนะครับ จาก การคาดเดาน่าจะเป็น น่าจะเป็นอยู่ข้างในนี้นะฮะ น่าจะเป็นอยู่ ในนี้ครับ เป็น spawner ของ spider นะฮะตอนนี้ ส่วน spider นี่จะปั๊มแบบซอมบี้ไม่ได้นะให้เราปักไปเลย หรือจะทุบทิ้งก็ได้แต่ส่วนตัวผมไว้จะจำทางไว้แล้วมาเป็นที่ขุดเก็บเลเวลฮะ วิธีอยู่แบบตำแหน่ง spawner ไม่ยากครับ คือโอ้ name tag ฮะสุดยอดเด็ดเด็ดเด็ด เหล็ก ยังไม่ทันไรของกันเต็มแล้วครับตอนนี้ของที่ไม่จำเป็นก็คือข้าวใช่ไหม ที่ขี่หมูนี่เด็ดอยู่ฮะ ถังไม่เอา โอเค ก็คือวิธีดูเนี่ยดูไม่ยากเลยครับให้สังเกต cobblestone แถวๆนั้น ถ้ามี cobblestone ก็จะมีเจ้านี่แหละ spawner ของเรา เราอุดๆให้มันดีๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราตั้งไว้ได้ อย่างนี้เรามาทางนี้หรือเปล่าครับ โอเคเราได้ name tag มาแล้วก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ สุดยอดโอ้ทำไมตรงนี้เป็นหลุมทำไมครับ ถ้าเป็น ผมรู้สึกแม่งๆกับหลุมนี้นะฮะ โอ้ <laughs> ผมว่าละคือไอ้พวกถ้าคนเล่นเวอร์ชันเก่าๆนะแบบเก่ามากครับ ไอเจอหลุมกลางทะเลทรายเหลี่ยมๆเงี้ยจะเป็นมักจะเป็น spawner นะเป็น ความรู้ของผู้เล่นเก่านะครับ อันนี้ผมก็เป็นผู้เล่นเก่าเก่า เก่าแล้วเก่า มั้ง ก็เก่าอยู่พอตัวนะก็เล่นตั้งแต่ beta เลยครับ แต่ไม่เล่นไม่ทันในพวกอัลฟานะแต่ทันพวก beta โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ ถูกปิดขาดทาง ก็คือสมัยก่อนมันจะเป็นหลุมอย่างนี้ไปเลยฮะ รู้กันอยู่ฮะถ้าเจอหลุมนี้อ๋อเพื่อน spawner ว่ะ หลุมนี้เราก็เก็บไว้แล้วกันเป็นที่ระลึกฮะแถวบ้านเราก็มี spawner ซอมบี้นะฮะ เจอแต่ spawner โอ้แผ่นเพลงฮะโอ้ เด็ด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  โอ้ name tag อีกแล้วครับ สุดยอดครับตอนนี้ผมกำลังจะสอนเรื่องพวก name tag อยู่พอดีเลยฮะ โอเคนะฮะตรงนี้เราทำสูงๆไว้ เหมือนเป็นที่มาฮะว่าตรงเอ้ยเพื่อนตรงนี้มี spawner นะอี แล้วเราเดินไปทางไหนแล้วครับเนี่ย ผมงงเลย ขึ้นมาทีหลงเลยฮะ แต่ซอมบี้ก็ยังมาวนเวียนแถวนี้อยู่นะ พานี้เราลงดันนะไม่ได้มาขุดทรายครับเก็บทำไมนะครับ ไปฮะ เราโอ้นั่นเป็น แซน บ่อน้ำทรายหรือเปล่าครับ มีตำนานบอกว่าตำนานวิกิพีเดียเลย <laughs> ว่าถ้าขุดลงไปจะเจอเหมืองนะครับขุดลงไป15บล็อกแถวนั้นจะมีเหมืองครับในบริเวณ15บล็อก15บล็อกหรือกี่บล็อกนี่แหละมันจะมีฮะแต่เราไม่เชื่อครับ เพราะเคยลองมาแล้ว <laughs> ไม่รู้จะลองยังไงละ ตอนนี้ผมกำลังพยายามมองหาหลุมอยู่นะฮะเผื่อเจอหลุมอีกรู้สึกฟินนะเจอ spawner 2อันติดนะฮะ ทำไมตรงนี้มันเป็นที่ที่คุ้นเคยครับหรือว่าผมเคยผ่านมาแล้ว ช่างมันครับ ตอนนี้เราได้ name tag มา2อันนะฮะ part หน้าเราจะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ name tag กันนะครับ บท spoil ไว้ก่อนเลยศาสตร์ ไม่ part หน้าก็ part หน้าหน้านะฮะหน้าของหน้าของหน้าแล้วก็หน้านะครับ ตรงนี้ผมว่ามันเป็นที่ที่คุ้นเคยมากเลยนะครับเดี๋ยวนะ ผมว่ามันคุ้นผิดปกตินะครับ ตรงนี้ ทุกคนคุ้นไหมครับ <laughs> ผมว่ามันคุ้นแบบแปลกๆนะฮะ เอ้ยผมคุ้นจริงๆนะ เหมือนเป็น เอ้ยเหมือนเอ้ย แบบมันใช่อะครับเดี๋ยวนะ ผมรู้สึกแบบ มันตะกิดตะหงิดใจฮะ เคยเป็นนะครับแบบ สมมติเราฝันเรานอนใช่ไหมฝันเฮ้ย อันนี้เคยทำมานี่หว่า เฮ้ยอันนั้นเคยทำแล้วนี่แล้วทำไมกูทำอีกรอบวะ เนี่ยความรู้สึกเดียวเลยครับเพื่อนผมเดินมาแล้วฮะ หรือว่าในฝันผมจะ cast เกมครับเป็นไปได้นะฮะตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับ เริ่มชิบหายแล้วฮะ ไม่เป็นไรครับเราเดินทางต่อไปครับเราเดินทางในความมืดนะฮะ เฮ้ยแต่ คุณคุ้นคุณไม่บอกไม่ถูก ช่างมันครับ มัน spider ติดเอฟเฟกต์ เพราะ jungle นะตอนนั้น ที่นั้นมี jungle นะครับ ชิบหายนะครับหลบเข้า jungle กันนะครับตอนนี้ เฮ้ย ฮึบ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  movement ดีฮะ เฮ้ย แต่ผมว่าจะเสี่ยงอะไรฮะ <laughs> ถอยดีกว่า คือเข้า jungle นี่เป็นอะไรที่ฆ่าตัวตายมากครับโอ้ยเมลอนเติม คือ mod ภาพสวยนี่มันเข้า jungle นี่เป็นอะไรที่ โคตรฆ่าตัวตายครับแบบ lag เวอร์ แล้วเราแคมป์ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง แล้วเราค่อยหาแปลงกันก่อนนะว่าจะไปทางไหนดี คือถ้าเข้า jungle เนี่ย <laughs> ผมต้องปิด mod ภาพสวยนะแต่ยังไม่อยากปิดเลย บริเวณนี้จะเป็นแบบ Jungle Edge หรือเปล่าถ้าจำชื่อ biome ไม่ผิดเป็น Jungle Edge ฮะเป็น สุดขอบของ jungle นะครับเรียกก็ได้ว่าก็ เป็นมุมที่สวยอยู่เพราะหญ้ามันจะเขียวเขียวมากนะฮะเขียวถึงที่สุด งั้นเรามีทางให้ข้ามนะฮะ ผมก็ว่ามันคุ้นๆนะ เหมือนเคยเดินนะฮะ อันนี้นี่จะเป็น part ที่การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เลยครับเนี่ย คือเข้า jungle เนี่ยหนึ่งต้องเตรียมพร้อมเรื่องความ lag ครับแล้วก็หลงทาง สองอาหารต้องพอ สามไม้ไม่ต้องกลัวเต็มเลย สี่มอนจะไม่เกิดเลยครับ คืออาจจะเกิดแต่น้อย เพราะว่ามันมีแต่ใบไม้ครับมอนเหมือนมอนมันจะไม่เกิดแต่ใบไม้หรือเปล่ามันไม่ชอบธรรมชาตินะ ว้าวถ้ำหรือเปล่า มันยังไม่ใช่ฮะตรงนี้ ผมยัง ไม่เจอทางที่ใช่ฮะโอ้นั่นเป็น spider jockey นะคนอาจไม่รู้ spider jockey อะไรวะพี่มันก็คือ spider ขี่โอ้ skeleton ขี่ spider นะ คือเป็นอะไรอะอะไรมากที่ฮะ พอฆ่าเสร็จมันก็จะ transformation มาอีกตัวนะแล้วก็แยกร่างออกมา หน้าตามันก็จะเหมือนกับ เจ้านี่ฮะ เรียกว่าอะไรนะ โจ๊กซอมบี้ครับน่าใช่นะโจ๊กโจ๊กโจ๊กนั่นแหละ ก็คือซอมบี้ตัวเล็กขี่ไก่ มันเหมือนเลียนแบบอะไรกันลองฮะเคยเล่นอะไรกันลองไหม ไอตัวที่พวก อัศวินมันขี่อะมันเรียกม้าหรือเปล่า ม้าหรืออะไรโอ้ทำเอ้ยมันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีฮะตรงนี้ <coughs> เรื่องมากนิดนึงฮะจะได้ลงยาวๆ นี่ไบโอมเลยนะครับเนี่ย สวรรณาครับ ว้าว ว้าว chicken ข้างหน้าเป็น desert ของเราที่เดิม <coughs> biome เดิม โอ้ rabbit ฮะ ว้าวว้าวว้าว skeleton skeleton อย่าไปกลัวเบอร์โบกอย่างนี้เลยแล้วซิกแซก อย่าไปสนนะ นี่ครับ อึบอึบ อย่าไปกลัวฮะ ตอนนี้เราเข้าสู่ New Desert นะฮะ โอ้ย หมดแล้วเนี่ย ไม่มีใครทำลายฟารินฟรีซอของผมได้หรอกครับ นอกจาก Ender Dragon นะแม่งตบสปินเลย ข้างหน้านั่น ตามทฤษฎีของผมนะครับ แบบไม่ทฤษฎีหรอก มันเป็น แบบ เรียกว่าประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะ ประสบการณ์ราคาแพงนะครับ ถ้าไปใครแบบพวกเล่นแบบ Survival มาก่อนเนี่ย มันจะรู้ว่าไบโอมไหนที่คุณถนัดนะครับ ซึ่งผมก็คือทะเลทรายฮะ คือมันแบบมันใช่ครับไบโอมเนี้ย สุดยอดอะฮะ คืออะไรกันอะไรก็รู้ไปหมดนะเกี่ยวกับไบโอมนี้ เราเจอ spawner ไหมครับเนี่ย โอ้ นั่นมัน อ้าว กลับมาทางเดิมแล้วนี่ ดีนะผมทำ mark ไว้ไม่งั้นเดินกลับบ้านแน่เลยครับ <laughs> พานี้จะไม่ใช่ลงดันแล้วนะกลายเป็น การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นะครับ <laughs> บางคนเบื่อไงโอ้ยพี่สร้างนั่นแหละ สร้างอะไรตั้งแต่เดินเล่นบ้างดิ จัดให้ศาสตร์ แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อึ๊บอึ๊บ skeleton นะฮะ อย่าไปสน ถ้ามาอยู่กับ spider jockey ผมไม่ค่อยกลัวหรอกครับ คือทั้งวิ่งเร็วทั้งยิงได้โหไปไหนวะ นี่เป็นแพนใช่ไหมฮะ ใช่จริงด้วย เหมือนเมลอนนี่ผมจะเพิ่มไม่ทันแล้วฮะ เพิ่มทีละช่อง เฮ้ย ข้างหน้านั้นมีแสง หรือว่าจะเป็น villager ฮะ ไม่แน่ครับ เราลองไปดูกันดีกว่า มีไฟด้วย ลาวาแล้วครับอย่างนั้น <laughs> ให้สังเกตดีจะเป็นไฟลุกขึ้นมาเห็นปะ ไฟไหม้ป่าครับ ก็คือลาวาเพิ่ง generate ใช่ไหม แล้วก็ไหม้ข้างๆ โอเค โอเค ไม่เป็นไร คือไอ้ที่ผมวิ่งหาอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับ ผมหานี่อยู่ฮะ Biome Extreme Hill ครับ เพราะว่า แร่มันจะมีพวกแร่ emerald ด้วยไง ผมต้องการเอา emerald ไปแลกพวก NPC ฮะ คือแบบเอาถ่านไปแลกก็ไม่ไหวนะ ตัวเองก็ไม่มีใช้อะ ใช่ไหมล่ะ ผมไม่เจอ Extreme Hill ไม่ได้เงาเลยฮะ ตัวเองมาเจอแต่ Savanna Desert Savanna Desert Savanna Desert แค่นี้ โอ้โห มาขับกูลงใช่ไหม เฮ้ย ไม่ฮะ ผมวิ่งหนีครับ วิ่งหนี dungeon ไอ Part นี้เป็น part ที่ยาวนานเลยฮะจังหวะจะเจอ Extreme Hill นะครับ ว้าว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  เฮ้ย เฮ้ยมองเห็นแล้วเนี่ย คือที่ปักคอนไม่ใช่หรอกมองไม่เห็นครับ ตอนนี้ข้าหมูเอาอาหารกับเมลอนรู้สึกน่าเบื่อมันฮะ เอาดาบติดไฟมาไม่ใช่ตีมอนหรอกนะเขาเผาพวกสัตว์นี่แหละ พอยำมีขึ้นหน่อยฮะกินแต่เมลอน ไปต่อครับอย่า ว้าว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  ฮึบฮึบ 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 ฮึบ นี่น่าเป็นดิวดีเซอร์ของจริงนะครับไม่ใช่ของเกมตะกี้แน่นอน <laughs> ใช่หรือเปล่านะโห triple creeper นะ ดาบผม knockback ครับไม่อย่าไปกลัว creeper อันนี้ผมก็สร้างมาเพื่อเคาน์เตอร์มันโดยเฉพาะครับ <laughs> จะระเบิดเหรอกูผลักออกฮะ เงี้ย โคตร นั่นมัน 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 ตึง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  ตึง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 มองไม่ผิดใช่ไหม ช่วยบอกข้าทีข้ามองไม่ผิดใช่ไหมตึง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 อ่ะ ฮึบ ไหนลงไปยังนี่ยังไม่เพิ่งมาครับวิธีการลงก็เหมือนเดิมนะฮะข้างหน้าเคยลงมาแล้วแรกๆนะ ฮึบ เอาออก โอ้นูบ โอเคคุยกันได้ โอ้สุดยอด เอ้าชิต โอเค กับวิธีการซ่อมมันนะฮะตรงนี้ ผมจะขึ้นยังไงดีวะ อย่างนี้เลยก็ได้ อ่ะอย่างนี้ไปเลยช่างมันครับเราไม่ต้องสนใจความสวยของมันอยู่แล้ว แต่มันจะไม่สวยทีตรงนี้แปะ ให้รู้ว่าลงมาแล้วกันจะเป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วขึ้นนะ เฮ้ย ขึ้น บันไดต้องอยู่ตรงนี้ฮะ บันไดมันจะพาเราไปเองตรงนี้นออู้ไฟไหม้แล้ว part นี้จะเป็นเหมือนสำรวจอะไรสักอย่างเลยเนาะ เมื่อเช้าเราก็เดินทางง่ายขึ้นแล้วครับ เอาชีวิตรอดในคืนแรกนะฮะ <laughs> part ใหม่ ยังไม่ทันไรของผมเต็มตัวแล้วตรงนี้ยังขุดเหล็กได้ไหมเนี่ยขุดเหล็กขุดเพชรได้ไหมเนี่ย เฮ้ย รู้สึกเหนื่อยใจฮะ ไป movement movement โอ้ movement movement โอ้ยเฉียวหัวเฉียวหัว ทิศ อีสอันนี้มัน Desert Hill เหรอครับเนี่ยเพิ่งสังเกตก็ว่าไม่โดดเยอะจุง ยังไงครับยังไงฮะ ไม่เจออะไรเลยครับ หลุม spawner ก็หมด จะไปทางไหนดีครับเนี่ย Desert Hill ผมว่ามันเป็น biome ที่ ดูสวยนะ มีแต่ทราย คือชอบอะไรที่มันขาวๆแล้วไง อันนี้มันก็เป็นทรายสีขาวอะมันรู้สึกฟุ้งฟิ้งดีฮะ มีแมงกะพรุนว่ายโอ้ เราได้ dungeon ลงแล้วนะตอนนี้ อันนี้นะครับ ใช่เลยฮะ อย่างนี้ครับผมโอ้โหผมนี่โอ้โหผมนี่ร้องเลย สำหรับ part นี้ก็เราเจอดันแล้วนะฮะ ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับบางคนบอก เอ้ย กูดูทำไมวะ กูดูตั้งนาน